สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิป วันนี้ วันนี้มีหัวข้อคลิปว่า เรื่องสำคัญอะไรที่คุณต้องรู้ตอนนี้ มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้เลย ก่อนอื่นจะขอดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะ การอ่านเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงตรงบ้างตรง หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะ เลือกรับแต่ข้อความดีๆ เลือกรับแต่พลังบวกไปใช้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ ใบแรก ว้าว เป็นพลังงานของคนที่ใจบุญ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ผู้คน ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกๆคน ถ้ามีการร้องขอ หรือแม้แต่ไม่มีการร้องขอก็ยินดีที่จะเข้าไปช่วยนะคะ คนใจบุญเข้ามาชมคลิปนี้ แล้วยังไงต่อคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจค่ะ มั่นใจในตัวเองอย่างมาก มั่นใจทุกเรื่อง ขยัน ฉลาด เป็นคนที่มีสติปัญญา อืม ขอดูอีกสองใบนะ อ้าว พลังงานของบางคนที่กำลังจะได้ถูกโยกย้าย ไปอยู่อีกที่หนึ่ง จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ ตอนนี้คุณคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ อาจกำลังจะถูกย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง หรือกำลังจะไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็เป็นคนที่มีความสุข บางคนก็อาจจะเพิ่งมีปาร์ตี้มาเร็วๆนี้เอง มีความสุขฉลองกันมานะคะ มีความสุขมาก โอเคค่ะ จากพลังงานนี้เรามาดูต่อค่ะ เรื่องสำคัญอะไรที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้ จากพลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ใจดี มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็อาจจะกำลังเผชิญปัญหาที่ว่าจะต้อง move on อาจจะต้องย้ายถิ่น ถิ่นฐาน ถิ่นที่อยู่ หรือเปลี่ยนแปลงงาน หรืออาจจะจะได้ทั้งหมดเลยค่ะ การโยกย้ายที่อยู่ที่บ้าน หรือการโยกย้ายที่ทำงานได้หมดเลยนะคะ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ บางคนก็อาจกำลังจะเพิ่งไปจบงานเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างไปฉลองมานะ ดูสิคะ เรื่องสำคัญอะไรที่คุณต้องรู้ สิบดาบค่ะ ดูต่อนะ โอ้โห มาพร้อมราชินีดาบ ใบที่สาม The Chariot ต้องไปแน่ๆค่ะ มันถึงวาระของคุณแล้ว ถึงวาระของคุณแล้วที่คุณจะต้องไป อือหือ มันอาจจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจลำบากใจมากมาย และทำให้คุณที่จะต้องตัดสินใจที่จะไป ด้วยความลับบางสิ่งบางอย่างนี้เอง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ คุณรู้สึกอึดอัด และมันเปิดเผยขึ้นมา เป็นเหตุให้ความทุกข์ใจของคุณต้องตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าฉันจะเดินเดินทางออก จากพลังงานก็ใช่เลย เพราะคุณกำลังมีพลังงานที่กำลังจะได้โยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายตัวเองไปอยู่อีกที่หนึ่งค่ะ แต่การโยกย้ายครั้งนี้เป็นการโยกย้ายที่ดีมากๆนะ ดีมากๆค่ะ ชาริออตจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณมีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญตอนนี้เลยคือการตัดสินใจ move on จากที่เดิมค่ะ นี่คือไพ่อยากบอก และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ